สวัสดีครับ วันนี้ผมมานำเสนอหัวข้อโปรเจกต์สหกิจนะครับ ในเรื่องการพัฒนาการเตรียมเส้นใยคอมโพสิตจากพอลิแลคติกแอซิดและลิกนินชีวมวลด้วยกระบวนการอิเล็กโทรสปินนิ่งนะครับ จะทำโดยนะครับผมนาย Pachara Wetcha นะครับ สาขาเทคโนโลยีวิศวกรรมกระบวนการเคมีนะครับ ที่ที่ผมได้ไปฝึกงานนะครับก็คือทีมวิจัยเทคโนโลยีพลาสติกนะครับ กลุ่มวิจัยเทคโนโลยีโพลิเมอร์ขั้นสูง ศูนย์เทคโนโลยีโลหะและวัสดุแห่งชาตินะครับ หรือว่า MTEC ที่มาและความสำคัญนะครับ เนื่องจากปัจจุบันเนี่ยอุตสาหกรรมการเกษตรได้เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ ซึ่งก็เป็นผลดีต่อเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศนะครับ แต่ว่าเพื่อการคำนึงถึงผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม แล้วก็ต้องการเพิ่มมูลค่าของเศษวัสดุอุตสาหกรรมการเกษตรเนี่ย การศึกษาในครั้งนี้นะครับ จึงมีวัตถุประสงค์ในการนำเศษวัสดุชีวมวลที่ได้จากอุตสาหกรรมการเกษตรนะครับ ก็คือชานอ้อยกะลาปาล์มนะครับ แล้วก็เปลือกไม้ยางพาราเนี่ยมาสกัดลิกนินออกมา หลังจากนั้นเนี่ยนำไปกวนผสมร่วมกับพอลิแลคติกแอซิดนะครับ ซึ่งเป็นพลาสติกชีวภาพที่สามารถย่อยสลายได้เองตามธรรมชาตินะครับ เมื่อนำไปปั่นเส้นใยด้วยไฟฟ้าสถิตนะครับ หรือกระบวนการ electrospinning เนี่ยก็ได้เส้นใยคอมโพสิตออกมานะครับ ซึ่งคุณสมบัติที่ได้นะครับ ก็สามารถย่อยสลายได้เองตามธรรมชาตินะครับ เพราะวัสดุที่เราใช้เนี่ยก็เป็นวัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ ซึ่งสามารถประยุกต์ใช้ได้หลายทางนะครับ เช่นเป็นอิเล็กโทรดในตัวเก็บประจุไฟฟ้า ตัวดูดซับนะครับ เยื่อกรอง ประยุกต์ใช้ได้ในทางการแพทย์นะครับ แล้วก็เครื่องสำอาง วัตถุประสงค์นะครับ ข้อ 1 เพื่อศึกษาหาตัวแปรของกระบวนการ electrospinning นะครับ ที่ส่งผลต่อการสร้างเส้นใย ข้อ 2 นะครับ เพื่อเพิ่มสัดส่วนของลิกนินจากชีวมวลต่อ polylactic acid นะครับ ในการสร้างเส้นใย ข้อที่ 3 นะครับ เพื่อศึกษาและพัฒนาสัดส่วนของสูตรที่เหมาะสมนะครับ ในการสร้างเส้นใยคอมโพสิตนะครับ กระบวนการ electrospinning นะครับ เป็นกระบวนการปั่นเส้นใยด้วยไฟฟ้าสถิตนะครับ เป็นเทคนิคที่ใช้ในการปั่นเส้นใยโพลิเมอร์ที่มีเส้นใยขนาดตั้งแต่ศูนย์กลาง ในระดับนาโนเมตรนะครับ ถึงไมโครเมตร จากสาหร่ายโพลิเมอร์ ซึ่งประยุกต์ใช้ได้ในหลายทางนะครับ เช่นการผลิตแผ่นกรองนาโนเซนเตอร์นะครับ เส้นใยสำหรับชุดเกราะกันกระสุนนะครับ ประยุกต์ใช้ได้ในเรื่องวิศวกรรมเนื้อเยื่อนะครับ การนำส่งยานะครับ แล้วก็ใช้ในด้านเครื่องสำอางได้นะครับ ส่วนประกอบหลักๆของกระบวนการ electrospinning นะครับ ก็มี 3 ตัวนะครับ ตัวแรกนะครับเป็น syringe pump นะครับ ที่ ไว้กำหนดอัตราป้อนสารละลายโพลิเมอร์ที่อยู่ในหลอดเข็มฉีดยานะครับ 2 นะครับ ตัว High Voltage Supplier นะครับ เป็นตัวจ่ายศักย์ไฟฟ้าให้ ตัวสารละลายโพลิเมอร์นะครับ ตัวที่ 3 นะครับ เป็นตัวรองรับเส้นใยนะครับ หรือว่า Collector ซึ่งก็มี 2 แบบนะครับ เป็นแบบแผ่นแล้วก็แบบrotating นะครับ เป็นแบบหมุน ซึ่งการไหลของสารละลายขณะปั่นเส้นใยนะครับ จะถูกควบคุมโดย เครื่องควบคุมการไหลนะครับ มีเชื่อมขั้วไฟฟ้านะครับ จากเครื่องจ่ายศักย์ไฟฟ้านะครับ เข้ากับส่วนที่เป็นโลหะของเข็มฉีดยาด้านนี้นะครับ ซึ่งสารละลายโพลิเมอร์เนี่ยจะถูกดันออกมาด้วยอัตราคงที่ตลอดทั้งกระบวนการนะครับ ทฤษฎีของการปั่นเส้นใย ด้วยไฟฟ้าสถิตนะครับ จะเริ่มขึ้นเมื่อประจุบวกนะครับ จากเครื่องจ่ายศักย์ไฟฟ้าเนี่ยจะถูกส่งไปยังปลายเข็มฉีดยาด้านนี้นะครับ ที่มีสารละลายโพลิเมอร์อยู่นะครับ เมื่อทำการเพิ่มศักย์ไฟฟ้าจนถึงจุดที่สารละลายโพลิเมอร์เนี่ยสามารถเอาชนะแรงตึงผิวนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นรูปนี้นะครับ ซึ่งเมื่อเปลี่ยนแล้วเนี่ยรูปร่างแบบนี้นะครับ เราจะเรียกว่าโคนเทเลอร์นะครับ สารละลายโพลิเมอร์เนี่ยจะพุ่งออกจาก ส่วนยอดของโคนเทเลอร์นะครับ ไปยังตัวรองรับเส้นใยนะครับ โดยเป็นการเคลื่อนที่แบบแกว่งด้วยความเร็วสูงนะครับ ซึ่งก็จะเพิ่มระยะทางให้กับสารละลายโพลิเมอร์นะครับทำให้ตัว ทำละลายโพลิเมอร์เนี่ยระเหยได้นานขึ้นนะครับ แล้วก็ส่งผลให้เส้นผ่านศูนย์กลางของเส้นใยเล็กลงนะครับ ปัจจัยที่มีผลกระทบต่อกระบวนการปั่นเส้นใยด้วยไฟฟ้าสถิตนะครับ มี 3 ปัจจัยหลักๆนะครับ ก็คือ 1 ปัจจัยด้านสารละลายโพลิเมอร์นะครับ 2 ปัจจัยด้านเครื่องปั่นเส้นใยนะครับ 3 ปัจจัยด้านความชื้นและอุณหภูมิขณะปั่นเส้นใยนะครับ 1 นะครับ ปัจจัยด้านสารละลายโพลิเมอร์นะครับ ในด้านความเข้มข้นของสารละลายนะครับ จากรูปนะครับ เมื่อสารละลายเจือจางมากๆเนี่ย จะทำให้ไม่สามารถเกิดการ พันเกี่ยวกันของสายโซ่โพลิเมอร์นะครับทำให้ไม่สามารถขึ้นรูปเส้นใยคอมโพสิตออกมาได้นะครับ โดยสารละลายที่เกิดเนี่ยก็จะเป็นหยดเล็กๆนะครับ เราจะเรียกว่ากระบวนการ electrospray นะครับ จะเกิดเป็นหยดๆออกมานะครับ ซึ่งก็จะสามารถผลิต carbon dot ออกมาได้นะครับ 2 นะครับ จากรูปนี้ก็จะเมื่อเพิ่มสารละลายโพลิเมอร์มากขึ้นนะครับ ก็จะสามารถสังเกตได้ว่าเนี่ยมันเริ่มเกิดเป็น ตัวเส้นใยขึ้นมานะครับ แต่ว่าก็จะมีเม็ด bead เกาะอยู่บนเส้นใยนะครับ แล้วก็เมื่อทำการเพิ่ม ความเข้มข้นของสารละลายเพิ่มมากขึ้นนะครับ เมื่อความเข้มข้นของสารละลายโพลิเมอร์เนี่ยเหมาะสมนะครับ จะเกิดเป็นโครงร่างเส้นใยที่แข็งแรงนะครับ แล้วก็ ต้านแรงการหดตัวนะครับ ของตัวแรงตึงผิวของสารละลายนะครับ แล้วก็จะสังเกตได้ว่าจะไม่มีเม็ด bead เกาะอยู่บนเส้นใยนะครับ ข้อ2นะครับเรื่องมวลโมเลกุลนะครับ โพลิเมอร์ที่มีโมเลกุลมากเนี่ยจะช่วยเพิ่มการเกี่ยวพันของสารละลายโพลิเมอร์นะครับแล้วก็ส่งผลให้ใช้ความเข้มข้นของโพลิเมอร์ที่ลดลงนะครับ 3 อัตราการระเหยของตัวทำละลายนะครับกระบวนการปั่นเส้นใยด้วยไฟฟ้าสถิตเนี่ยจะนิยมใช้ตัวทำละลายอินทรีย์ที่มีอัตรา ระเหยที่เร็วนะครับแต่ว่าจะไม่เร็วมากเกินไป อันนี้จะเป็นตัวอย่างงานวิจัยนะครับตัวอย่างงานวิจัยนี้จะเป็นการศึกษาของ ตัวทำละลายโพลิเมอร์นะครับที่มีผลต่อการสร้างเส้นใย โดยจะเป็นการศึกษาระหว่างตัวเตตราไฮโดรฟูรันนะครับ ซึ่งก็เป็นตัวทำละลายที่มี boiling point ต่ำนะครับ อยู่ที่ประมาณ 66 องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็ไดเมทิลฟอร์ไมด์เนี่ยจะมี boiling point อยู่ที่ประมาณ 153 องศาเซลเซียสนะครับ ซึ่งจะเป็นการศึกษาของตัวเส้นใยพอลิสไตรีนนะครับ โดยใช้เตตราไฮโดรฟูแรนผสมกับไดเมทิลฟอร์ไมด์นะครับในอัตราส่วน 100% ต่อ 0 75 ต่อ 25 50 ต่อ 50 25 ต่อ 75 นะครับ แล้วก็ 0 ต่อ 100 ซึ่งพบว่าเมื่อใช้เตตราไฮโดรฟูรันล้วนนะครับ อันนี้จะเป็น 100% ต่อ 0% นะครับ อันนี้จะเป็นการใช้เตตราไฮโดรฟูรัน 100% เนี่ย ก็จะพบว่าเมื่อเส้นใยที่ได้ออกมาเนี่ย จะพบว่ามีรูพรุนขนาดเล็กเกาะอยู่บนเส้นใยนะครับ แล้วก็เมื่อเพิ่มไดเมทิลฟอร์ไมด์เข้ามาในสารละลายมากยิ่งขึ้นเนี่ย จะพบว่าเส้นใยที่ได้เนี่ยจะมีความเรียบเนียนมากยิ่งขึ้น แล้วก็รูพรุนเนี่ยก็จะลดน้อยลงนะครับ จนเมื่อไดเมทิลฟอร์ไมด์ 100% นะครับ จะพบว่าไม่มีรูพรุนเกาะอยู่บนเส้นใยแล้วนะครับ หรือว่าเกาะน้อยมากๆนะครับ ซึ่งในด้านปัจจัยของสารละลายโพลิเมอร์เนี่ย ก็จะมีเรื่องของความหนืดของสารละลายโพลิเมอร์นะครับ แล้วก็การนำไฟฟ้าของสารละลายโพลิเมอร์ ซึ่งก็จะเป็นปัจจัยที่ส่งผลต่อรูปร่างของเส้นใยด้วยเหมือนกันนะครับ มาถึงปัจจัยด้านที่2นะครับ ปัจจัยด้านเครื่องปั่นเส้นใยนะครับ ในพารามิเตอร์ที่1นะครับเรื่องศักย์ไฟฟ้านะครับ การเพิ่มศักย์ไฟฟ้าเนี่ยก็จะส่งผลให้ความเข้มข้นของสนามแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็สารละลายที่พุ่งจากคอนเทนเนอร์เนี่ยจะมีความเร็วที่มากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เพิ่มระยะทางของการเคลื่อนที่ให้กับสารละลายโพลิเมอร์นะครับ เพราะว่าเมื่อสนามแม่เหล็กไฟฟ้าสูงขึ้นเนี่ยจะส่งผลให้การสะบัดแทรกของสารละลายเนี่ยกว้างขึ้นนะครับทำให้เส้นใยที่ได้เนี่ยมีขนาดเล็กลงนะครับ แต่ถ้าเมื่อเพิ่มศักย์ไฟฟ้าที่สูงเกินไปนะครับ จะทำให้เกิดปุ่มปมเกิดบนเส้นใยนะครับ จะทำให้เส้นใยที่ได้ออกมาเนี่ยมีลักษณะที่ไม่สวยงามนะครับ มีเม็ดบีดเกาะอยู่บนเส้นใยนะครับ พารามิเตอร์ที่2นะครับอัตราการป้อนสารละลายนะครับ พบว่าการป้อนสารละลายโพลิเมอร์เนี่ยจะควรจะเป็นไปอย่างช้าๆนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยจะทำให้ได้กรวยเทเลอร์ที่ไม่สมบูรณ์นะครับ แล้วก็ทำให้สารละลายเนี่ยจะปนเข้ามาอยู่ในเส้นใยนะครับ3นะครับ ระยะห่างระหว่างปลายเข็มฉีดยาแล้วก็ตัวรองรับเส้นใยนะครับ พบว่าจะต้องเป็นไปอย่างเหมาะสมนะครับ ถ้าตัวระยะห่างระหว่างเข็มฉีดยาแล้วก็ตัวเก็บเส้นใยเนี่ยเข้าใกล้กันมากนะครับ ก็จะทำให้สารละลายโพลิเมอร์เนี่ยแห้งไม่ทันในขณะที่ไปเกาะอยู่บนตัวเก็บเส้นใยนะครับ หรือว่าถ้าห่างมากเกินไปเนี่ยก็จะทำให้ตัวเส้นใยเนี่ยไม่สามารถไปถึงตัวรองรับได้นะครับ ปัจจัยด้านที่3นะครับ ปัจจัยด้านความชื้นและอุณหภูมิขณะปั่นเส้นใยนะครับ พอลิเมอร์ที่ชอบน้ำนะครับ จะต้องควบคุมด้วยความชื้นที่อยู่ในระดับ 40% นะครับของความชื้นสัมผัส แต่ถ้าสูงกว่า 70% เนี่ยของความชื้นสัมผัสจะส่งผลให้พอลิเมอร์ ไม่แห้งผิดรูปแล้วก็ไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ส่วนพอลิเมอร์ที่ไม่ชอบน้ำเนี่ยเมื่อมีความชื้นสัมผัสสูงจะทำให้เกิดรูกลมขนาดเล็กบนผิวของเส้นใยพอลิเมอร์นะครับ อันนี้เป็นการประยุกต์ใช้การใช้งานนะครับของตัวเส้นใยคอมโพสิต ซึ่งประยุกต์ใช้ได้หลายงานนะครับ เช่นอิเล็กโทรดในตัวเก็บประจุไฟฟ้านะครับ การผลิตแผ่นกรองนาโนนะครับ ใช้เป็นตัวดูดซับนะครับ แล้วก็ประยุกต์ใช้ในด้านวิศวกรรมเนื้อเยื่อนะครับ ประยุกต์ใช้ได้การนำส่งยานะครับ ประยุกต์ใช้ได้ในการเป็นตัวปิดแผลนะครับ แล้วก็ประยุกต์ใช้ได้ในเส้นใยในด้านเครื่องสำอางนะครับ วิธีการดำเนินงานนะครับ เราจะนำลิกนิน ที่สกัดจากเศษวัสดุอุตสาหกรรมทั้ง 3 ชนิดนะครับ ก็คือเปลือกไม้ยางพารานะครับ ชานอ้อย แล้วก็กะลาปาล์มเนี่ยผสมกับ polylactic acid นะครับ ผสมกันด้วยกระบวนการ magnetic stirrer นะครับ หลังนั้นเนี่ยเมื่อได้โพลิเมอร์ สาหร่ายโพลิเมอร์เนี่ยก็จะเข้าสู่กระบวนการ electrospinning นะครับ ซึ่งตัวแปรที่เรานำมาศึกษานะครับ ก็ มีทั้งหมด 6 ตัวแปรนะครับ โดย 3 ตัวแปรแรกเนี่ยจะเป็น ตัวแปรในด้านสาหร่ายโพลิเมอร์นะครับ ก็คือ solvent นะครับ type of lignin นะครับ แล้วก็ ratio of lignin ต่อ PLA นะครับ ส่วน 3 ตัวแปรหลังนะจะเป็นปัจจัยด้าน เครื่องปั่นเส้นใยนะครับ ก็คือมีการ vary voltage นะครับ vary flow rate นะครับ แล้วก็ vary distance ระหว่าง needle tip กับตัว collector นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อได้ตัวเส้นใยคอมโพสิตออกมานะครับ เราก็จะนำไป เข้าสู่กระบวนการ scanning electron microscope นะครับ หรือว่ากล้อง SEM เป็นการศึกษาลักษณะทางสัณฐานวิทยาของตัวเส้นใยนะครับ มาดูผลลัพธ์ที่เราทำการ vary solvent นะครับ ที่เราทำการศึกษา ที่ตัว tetrahydrofuran กับ dimethylformamide นะครับ อันนี้ เมื่อเราใช้ ตัว tetrahydrofuran 100% นะครับ พบว่าสามารถขึ้นรูปเส้นใยได้นะครับ แต่ว่าจะ เนื่องจากตัว boiling point ของ tetrahydrofuran เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 66 นะครับ ซึ่งถือว่าเป็น boiling point ที่ต่ำนะครับ พบว่าเมื่อทำการปั่นเส้นใยไปเรื่อยนะครับ จะเกิดการอุดตันที่บริเวณปลายเข็มฉีดยานะครับทำให้เราเนี่ยไม่สามารถขึ้นรูปเส้นใยได้อย่างต่อเนื่องนะครับ และพบว่าช่วงการ กระจายตัวเนี่ยจะอยู่ที่ 1.2 ถึง 1.5 ไมครอนนะครับ ส่วนเมื่อทำการศึกษาที่ dimethylformamide นะครับ ซึ่งเป็นตัวที่ boiling point สูงที่ 166 องศาเซลเซียสเนี่ย พบว่าไม่สามารถขึ้นรูปเส้นใยได้นะครับ กับโพลิเมอร์ชนิดนี้ แล้วก็เมื่อทำการผสมนะครับไดเมทิล ฟอร์มาไมด์กับเตตราไฮโดรฟูแรนในอัตราส่วน 50-50 by volume นะครับพบว่าสามารถขึ้นรูปเส้นใยได้โดยไม่มีเม็ด bead เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ช่วงการกระจายตัวเนี่ยจะอยู่ที่ 0.4 ถึง 0.6 ไมครอนนะครับ หรือว่า 400 ถึง 600 นาโนเมตรนะครับ โดยเราเนี่ยทำการ fix ตัว condition อื่นนะครับ ก็คือเป็น ratio ระหว่างลิกนินต่อPLA เนี่ยอยู่ที่ 1 ต่อ 1 นะครับ ระยะห่างเนี่ยอยู่ที่ 10 เซนติเมตร ศักย์ไฟฟ้าอยู่ที่ 16 กิโลโวลต์นะครับ แล้วก็อัตราป้อนเนี่ย 0.5 มิลลิลิตรต่อนาทีนะครับ เมื่อเราได้ อัตราส่วนที่ดีที่สุดนะครับ ก็คืออัตราส่วน 50-50 เนี่ย เราก็นำไปทดลองที่ตัวแปรต่อไปนะครับ เป็นการ vary ratio ของ PLA ต่อลิกนินนะครับ เมื่อเราทำการ vary นะครับ ที่อัตราส่วนของ เปลือกไม้ยางพารานะครับ ที่ 1 ต่อ 1 2 ต่อ 1 3 ต่อ 1 4 ต่อ 1 ต่อ PLA นะครับ พบว่าก็สามารถขึ้นรูปเส้นใยได้ มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ว่า เมื่อตัว เพิ่มมาถึงอัตราส่วน 4 ต่อ 1 เนี่ยพบว่า จะเริ่มไม่สามารถ สร้างตัวเส้นใยคอมโพสิตที่สวยงามได้นะครับ เพราะว่า มวลโมเลกุลที่มากขึ้นเกินไปก็ก่อให้เกิดเม็ด bead ที่บนเส้นใยนะครับ เราเลยเลือกอัตราส่วนที่ 3 ต่อ 1 นะครับ ไปทำการศึกษาที่ตัวแปรอื่นต่อนะครับ เพราะว่าเนื่องจากวัตถุประสงค์เราเนี่ยก็จะเป็นการต้องการที่จะเพิ่ม การใช้สัดส่วนของลิกนินต่อโพลิเมอร์ให้ได้มากที่สุดนะครับ ซึ่ง เมื่อได้อัตราส่วนที่เหมาะสมนะครับ ก็คือ 3 ต่อ 1 เนี่ย จะอยู่ที่ 0.4 ถึง 0.6 นะครับ ก็นำไปศึกษาต่อไปนะครับ ก็คือ type ของลิกนินนะครับ ซึ่งก็จะเป็นเปลือกไม้ยางพารานะครับ ชานอ้อยแล้วก็กะลาปาล์มนะครับ เมื่อกี้เราศึกษาที่เปลือกไม้ยางพารานะครับ ต่อไปเนี่ยจะเป็นการศึกษาที่กะลาปาล์มนะครับ พบว่าก็สามารถขึ้นรูปได้มากที่สุดเนี่ยที่ 3 ต่อ 1 เช่นกันนะครับ แต่ว่าเส้นใยที่ได้จากการสกัดจากกะลาปาล์มเนี่ยจะมีช่วงขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ยสูงอยู่ที่ประมาณ 1.5 ถึง 1.8 นะครับ เนื่องจากตัว molecular weight ของตัว ลิกนินที่สกัดจากกะลาปาล์มเนี่ยจะมากกว่าตัวชานอ้อยกับตัวเปลือกไม้ยางพารานะครับทำให้ได้เส้นขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางที่สูงนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นชานอ้อยนะพบว่าก็จะสามารถเพิ่มมาได้ที่ 3 ต่อ 1 เหมือนกันนะครับ แล้วก็ ตัวนี้เป็นเปลือกไม้ยางพาราที่เราได้พูดไปแล้วนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็นำไป vary ที่ voltage ต่อไปนะครับ ครับก็ทำการ vary voltage นะครับที่ 12 16 20 24 กิโลโวลต์นะครับ พบว่าเมื่อทำการ เพิ่มศักย์ไฟฟ้ามากขึ้นเนี่ยจะทำให้เกิดปุ่มปมบนเส้นใยมากยิ่งขึ้นนะครับ จะสังเกตได้จากที่ 20 กิโลโวลต์กับ 24 กิโลโวลต์นะครับ จะมีตัวเม็ด bead เนี่ยขึ้นชัดอยู่บนโครงร่างเส้นใยนะครับ แต่ว่าเมื่อใช้ศักย์ไฟฟ้าที่น้อยเกินไปนะครับ จะทำให้สารละลายโพลิเมอร์เนี่ยไม่สามารถสร้าง cone tailor ขึ้นได้อย่างต่อเนื่องนะครับ จะทำให้มีตัวสารละลายโพลิเมอร์เนี่ยปนเข้ามาในรูปร่างเส้นใยต่อไปนะครับ แล้วก็ทำการ vary flow rate ของตัว syringe pump ต่อนะครับ พบว่าเมื่อทำการเพิ่ม ตัวอัตราป้อนสารละลายมากยิ่งขึ้นเนี่ยจะทำให้มีตัวสารละลายโพลิเมอร์เนี่ยปนเข้ามาในโครงร่างเส้นใยนะครับ แล้วก็พบว่าเมื่อเพิ่มมาที่ 2.0 เนี่ยจะไม่สามารถขึ้นรูปเส้นใยได้แล้วนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อได้ตัว flow rate ที่เหมาะสมนะครับ ก็นำไป vary ต่อไปนะครับ vary distance ระหว่าง needle tip and collector นะครับ ก็ทำการ vary ที่ 5 10 15 20 เซนติเมตรนะครับ พบว่าระยะที่ 5 เนี่ยเป็นระยะที่ใกล้เกินไปนะครับ ตัวสารละลายโพลิเมอร์เนี่ยยังแห้งไม่ทันนะครับ ส่วนเมื่อ เพิ่ม distance ที่มากเกินไปนะครับ จะทำให้เกิดปุ่มปมบนเส้นใยมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เมื่อเพิ่มมากเกินไปเนี่ยเส้นใยจะไปไม่ถึงตัวรองรับนะครับ จากรูปเนี่ยจะสังเกตได้ว่าตัว เส้นใยเนี่ยจะร่วงหล่นมาที่พื้นก่อนที่จะถึงตัวรองรับนะครับ ครับสรุปผลการปฏิบัติงานนะครับ จากการศึกษาการพัฒนาการเตรียมเส้นใยคอมโพสิตนะครับ เราสามารถ ขึ้นรูปเส้นใยได้ทั้งหมด 3 ชนิดนะครับ ก็คือ เส้นใยจากเปลือกไม้ยางพาราจากชานอ้อยนะครับ จากกะลาปาล์มนะครับ จากการผสมของ polylactic acid นะครับ โดยพบว่าตัวทำละลายที่เหมาะสมที่สุดนะครับ ก็เป็นไดเมทิลฟอร์ไมด์กับเตตราไฮโดรฟูรันในอัตราส่วน 50-50 by ปริมาตรนะครับ สามารถเพิ่มสัดส่วนการใช้ลิกนินต่อโพลิเมอร์ได้มากที่สุดนะครับในอัตราส่วน 3 ต่อ 1 โดยน้ำหนักนะครับ ซึ่งเมื่อเรานำไปส่อง SEM นะครับ ก็จะพบว่าช่วงการกระจายตัวของเส้นใยที่สกัดจากชานอ้อยกับเปลือกไม้ยางพาราเนี่ยจะอยู่ที่ 400-600 นาโนเมตรนะครับ ส่วนเส้นใยที่ใช้ลิกนินที่สกัดจากกะลาปาล์มนะครับ จะอยู่ที่ 1.5 ถึง 1.8 ไมโครเมตรนะครับ โดยที่ก็จะพบรูพรุนนะครับ เกาะอยู่บนเส้นใย ซึ่งรูพรุนพวกนี้ก็จะเป็นประโยชน์ในการที่เราจะนำไปพัฒนาในด้านอื่นต่อไปนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอ้างอิงนะครับ ครับผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ